สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม ช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงครับผม เป็นไข้ครับเสียงก็เลยเป็นเปลี่ยนเนอะ วันนี้ผมจะพามาอัปเดต อัปเดตต้นที่ผมเพิ่งเสียบยอดไปครับผม ตอนนี้ก็ มันก็ติดแล้วครับ ยอดก็เริ่มเริ่มแทงแล้วครับ เห็นไหมครับ ยอดเริ่มแทง ผมก็ได้ตัด ตัดยอดไปแล้ว แต่มันไม่มีปูนแดงครับผม ก็เลยไม่ได้ทา ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็แห้ง ผมก็ได้ตัดยอด ตัดยอดต้น ต้นเก่าทิ้งไป เพื่อที่จะให้มันเลี้ยง เลี้ยงยอดใหม่ แต่ผมยัง ยังจะเลี้ยงกิ่ง กิ่งนี้ไว้ครับผม ไว้เวลามันเป็นทรงพุ่มเวลามันไว้ไว้เหยียบขึ้นต้นนี่แหละครับผม เวลาทำงาน มันจะได้ไม่สูงมากเกินไป สมมุติ กิ่งที่เสียบนี่นี่ไปเป็นกิ่งแรก มันก็จะสูงมากครับ ก็เลยเว้น เว้นกิ่งนี้ไว้ก่อน เพื่อดู เพื่อดูทรงพุ่มก่อนว่า จะต้องตัดทิ้งหรือเปล่านะครับสำหรับกิ่ง สำหรับกิ่งข้างล่างนี่ที่ผมเลี้ยงไว้ ก็รอดูทรงพุ่มก่อน ก็นี่ต้นหนึ่งที่เสียบที่ติดนะครับ ต้นไม่ติดก็มีครับผม ไม่ใช่ว่าเสียบไม่ติดทุกต้นครับผม มันก็มีติดบ้างไม่ติดบ้าง เหมือนต้นนี้ก็ติดแล้วโตแล้ว อันนี้ก็น่าจะสักมี สี่ห้าเดือนได้ครับผม ผมก็เคยลงไปแล้วรอบนึง นี่ก็คือ อัปเดตเลยแล้วกันครับว่า จากวันนั้นถึงวันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจ จำไม่ค่อยได้ น่าจะสักประมาณ สี่ห้าเดือน ประมาณนี้แหละครับ ต้นนี้ก็เสียบนี่ครับ ต้นนี้ไม่ติด หลายครั้งแล้วไม่ติดครับต้นนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง นี่ครั้งที่สี่ ติดพร้อมกันกับต้นนั้นแหละครับ ต้นเมื่อกี้ต้นแรก ต้นแรก ต้นแรกต้นนู้น ติดพร้อมกัน ไม่ติด ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเสียบใหม่ครับผม ก็เรียนรู้ไปเรื่อยครับผม ติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็ว่ากันไปครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ ต้นใหญ่ซื้อต้นสามร้อยมาปลูก ผมก็เคยน่าจะอัพลงไปนะ ก็ยอดก็กำลังเดิน แตกดีครับ ต้นสามร้อยแต่ต้นทุนมันก็สูงครับผม แล้วก็มีต้นนี้ นี่ครับ ติดแล้ว เห็นไหมครับ เขาก็จะติดเป็นเนื้อด้วยกัน แต่ต้นนี้ผม ไม่ได้ตัดยอดเหมือนต้นนั้น ต้นนั้นผมตัดปิด ตัดไปเยอะเลย ส่วนมากเขาตัดแค่ปลายครับ ตัดปลายไปก่อน ตัดปลายเนี่ย นี่ครับ ตัดเพื่อที่จะให้ มันมาเลี้ยง เลี้ยงยอดตัวนี้แทน ไม่ให้ไม่ต้องไปเลี้ยง เลี้ยงยอด ข้าง ก็ตัดประมาณนี้เดี๋ยวรอรอให้เขาโต ขึ้นมาหน่อยนึง ก็ค่อยตัดตัดกิ่งนี้ทิ้งไปครับ ก็วันนั้นมาเสียบ เสียบอยู่ สี่ห้าต้นได้ครับผม แล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ติดแล้ว เห็นไหมครับ เริ่ม เริ่มตั้งเขี้ยว เริ่มตั้งเขี้ยวแล้ว นี่ก็ตัด ตัดออกไปแล้ว ก็ไม่ต้องให้มันเลี้ยง ยอดข้างบน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็ ให้มันขึ้นยอดสวยๆก็ตัด ตัดต้นนี้ทิ้งไปครับ พาเดินไปดูอีกสัก สองต้น นี่ต้นนี้ก็ยอดกำลัง สวยๆเลยครับ ต้นนี้ก็แตกสวย ต้นนี้ก็ขึ้นสวยครับ ต้นนี้ก็กำลังยอดกำลังเดิน ต้นนี้เป็นพวงมณีครับผม นี่แหละผมเอาผมเอายอดจากต้นนี้ครับ ไปเสียบต้นใหญ่นั้น ต้นนี้ก็เริ่มเริ่มฟื้นแล้ว ยอดเริ่มมาแล้วครับ อ่ะ นี่ครับ ติดแล้วครับ อันนี้คือเป็นเป็นพวงมณี พวงมณีต้นต้นเล็ก ต้นเล็กที่ปลายมือ นั่นแหละ เอายอดมาเสียบต้นนี้ และตอนนี้มันก็ติดแล้ว แต่ผมไม่ได้เอากรรไกรมา ตัด แล้วเดี๋ยวก็ต้องต้องตัดแหละครับ เดี๋ยวมาตัด ดู เดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวผม ให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะมันติดแล้ว เดี๋ยวให้มันเลี้ยงนี่ไม่ต้องขึ้นไปเลี้ยงข้างบน เดี๋ยวตัดแล้วผมถ่ายให้ดูทีหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปดูต้นนี้ก่อน ต้นที่แม่ยาง แม่ยางมันล้มทับ ตอนนี้ก็ ไม่น่ารอดแล้วครับ น่าตายครับ เน่าหมดแล้ว ดูครับดูผมฉีกให้ดู เห็นไหมครับ หักหมดแล้ว ตายแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยปลูกใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาตัดต้นนี้ก่อน ว่าตัดแล้วมันจะเป็นแบบไหน โอเค เดี๋ยวผมตัดให้ดู เดี๋ยวผมถ่ายดู และนี่ครับผม หลังจากที่ผมตัดตัดยอดลงมาแล้ว แล้วผมก็ไล่ไล่เก็บกิ่งข้างเนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้มันยาวออกไป ให้มัน บล็อก บล็อกทรงพุ่มไว้ก่อน บล็อกจิ๊บ ก็คือตัด ตัดปลาย กระตุ้น กระตุ้นการแตกเนี่ย การแตกยอดใหม่ ให้เขามาเลี้ยง เลี้ยงยอดที่ผม ผมเสียบไว้ แล้วก็ยอดผมก็ตัด แล้วก็ไปเจอปูน เจอปูนเก่า อยู่ตรงเสา ก็ใส่น้ำมาก็ใช้ได้ ก็ ก็โอเค ก็ ถือว่า ใช้ได้เลยครับ ก็ตัดเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ ก็ตัดยอดให้เขามาเลี้ยงยอด ยอดที่เราเสียบ แต่ต้นนั้น ก็เรียบร้อย ก็น่าจะต้อง ปลูกใหม่ ไม่เป็นไรครับผม ก็ทำไปเรื่อยครับผม ไม่ต้องซีเรียสครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม การเสียบยอด ไม่ใช่การเสียบยอด อัปเดตยอดที่เสียบ ตอนเสียบผมไม่ได้ถ่ายครับผม ก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ มันก็เป็นความภูมิใจครับผม ที่ผมเสียบยอดแล้วมันก็ติด ก็ไม่เคยทำครับ มาทำมันทำได้มันก็ เป็นความภูมิใจครับ ก็ใครเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหัดเสียบก็ ผมว่าต้องติดครับผม ผมก็ยังติดเลยครับ ไม่เคยทำก็ยังทำได้ครับผม ก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผมสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต เสียบยอดทุเรียนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ